ใครสายขนมหวานมาทางนี้ วันนี้พาไปตะลุยกินของเด็ดที่ตลาดเตาปูน บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง ร้านนี้คนต่อคิวกันยาวมาก ขายขนมไข่เต่า กล้วยแขก ไข่หงส์กรอบนอกนุ่มในแถมราคาไม่แพง ทั้งหมดเนี้ย 40 บาทเท่านั้นเอง มาเริ่มกันที่ขนมไข่เต่า ตัวแป้งจะมีความกรอบนอก ข้างในเหนียวหนึบไม่อมน้ำมัน ส่วนไข่หงส์มีดีที่ไส้ หวานกลมกล่อมกำลังดี และมีกลิ่นหอมถั่วมากๆ ส่วนอันนี้เป็นตัวข้าวเม่าทอด อันนี้ทีเด็ดเลย กรอบนอกนุ่มใน รสชาติหวานธรรมชาติจากกล้วยไข่ ส่วนร้านนี้ขนมปังนึ่งแบบโบราณ ขนมปังนุ่มมาก กัดไปคือฟูสุด ให้ไส้มาแบบจุกๆเลย ตัวไส้พริกเผาหอม รสชาติเผ็ดเค็มกำลังดี ดีงามประทับใจมากๆ อันนี้ไส้สังขยาใบเตย สังขยานี่คือหอมหวานละมุน แถมขนมปังก็นุ่ม อร่อยจนต้องสั่งชิ้นที่ 3 อันนี้จะเป็นขนมปังโรยน้ำตาลแบบคลาสสิก กินตอนร้อนๆเนี่ยฟินไม่แพ้กัน ไปลองกันได้ชิ้นละ 15 บาท ปิดท้ายด้วยของหวานเย็นๆ ไอศครีมโฮมเมดราคาไม่แพง แต่รสชาติดีมากๆ มีรสชาติให้เลือกเกือบ 20 รสชาติเลย รสที่ผมกินเป็นประจำก็คือรสทุเรียนและรสกาแฟ กาแฟลูกละ 25 บาท รสชาติเข้มข้นไม่หวานมาก ส่วนอันนี้เป็นรสทุเรียน ราคาลูกละ 30 บาท ไอศครีมเนื้อเนียน รสชาติหอมหวาน เข้มข้นเหมือนได้กินทุเรียนสดๆ สายหวานต้องมาโดน ใครเคยกินร้านไหนแล้วหรือมีร้านลับที่ตลาดเตาปูน แนะนำกันมาได้เลย และสำหรับใครที่จะมาที่นี่นะครับ ทั้ง 3 ร้านนี้จะอยู่ในตลาดเตาปูน มีที่จอดรถสะดวกสบาย แต่เสียค่าจอดนะครับ หรือถ้าใครสะดวกมารถไฟฟ้า มาลงที่สถานีเตาปูน ก็ถึงเลย สะดวกสุดๆ แวะมาลองกันดูนะครับ